ละขอให้เป็นมันปล่อย อาหัวชีวิตน้อยน้อยให้ซอยเกี่ยว เอาใจซอย สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไปไหนกันคะป้าตุ้ย
วันนี้เราจะไปงานภูเขาหญ้า festival ครั้งที่สี่ค่ะ
ไม่เคยพลาดเลยนะสองป้าสะพายเป้เนี่ย
ไม่พลาดค่ะสักปีหนึ่งปีนี้เราจะไปดู อะไรวะ มินตา
อืม
เจ้าของเพลง ว้าวอ่ะ ป้าซ้อมร้องมา เป็นเดือนละ
โอเค โอเค
น่าจะร้องจบเพลงนะงานนี้
โอเค เพลงเดียวเนี่ยนะ
เออ
โอเค ไปกัน
ไปเจอกันในงานจ้า
จ้า
ไม่น่าเชื่อว่าการเล่นครั้งนี้จะทำให้ผู้ชนะเหลืออยู่คนเดียวได้ หรือเปล่า จะจะได้ของรางวัลเนี่ยเอ่อกลับไปนั่งก่อนก็ได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรมอบครับอ้าวแจกเลยครับหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหรือสอง
การท่องเที่ยวก็สวยงามสาวระนองก็ยิ่งสวยมากกว่านั้นขึ้นไปอีก วันนี้
ของอ่าเดี๋ยวตัวเดียวคนนะตัวทีละหนึ่งคน อ่าโอเคเสื้อสีชมพูเหรอ ใครมองเป็นสีอื่นบ้างไหมฮะ สีชมพูไหมสีชมพูนะ เอ่อออกจากบ้านมาอย่างนี้หรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง
ได้ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่เราเลือกท็อปปิ้งค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าธรรมดาก็ห้าเก้า
เออ เห็นเขากินอยู่แต่เราไม่ได้ลองชิมกับเขา
อ๋อ
อ้าวตายแล้ว ลูกค้าเยอะ หลบก่อนหลบก่อน
อ่าไม่เป็นไรจ้าถ่ายได้ค่ะ เอากี่กล่องคะเพิ่มได้ไหม
อันนี้ครับ เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
กล่องละห้าสิบท็อปปิ้งเพิ่มอย่างสิบ สี่ เลือกได้สามอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่จะเลือก
ถ้าเพิ่มชีสก็เพิ่มอีกสิบบาท
นี่กัน เออ
เอาความรักมาให้ขวัญใจคือบ้านน้องอยู่ฝั่งนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม่ถ้าน้องแม่ตาว่าไอ้น้ำมาหาพี่สักที น้องมาสิถ้าของรักกัน ชนพี่ชนพี่ชนไว้นะ พอพอ พอพอที่ว่าหาไป รักที่ไว้ทำมาเลยความรักใจเอาความรักมาให้ขวัญใจ นอนละเมอ ใจลอยคอย เป็นลูกเจ้านะอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามา คอยแรปีน้องดีเพียงมา คอยที่แกล้ง ไอ้บ่อยากมาแล้ว จะทำตัวดำแต่ สาวอีสาน นอนละเมอ คอยใจเลือนลอยคอยหา เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะโอ้อยากมาเมื่อไหร่ คอยแรปีน้องดีเพียงมา คอยคอยคอยน้องคอยจะลายแพงอย่างไรไอ้บ่อยากมาแล้ว